ครัวสอสกุลกับอาหารป่าส้มตำไก่ทอดครับอาหารทั่วไป อยู่ สัตหีบครับสัตหีบจังหวัด ชลบุรีนะครับ ทางไปพัทยาอยู่ในสัตหีบ ในของทหารครับ ครับไปแล้วครับจะทางตัดเข้า เข้าสามศูนย์สี่สามสามหนึ่ง ไปดูว่ามีอะไรบ้างครับ ครัวสอสกุลอาหารป่าส้มตำเปิดเก้าโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่ง ศูนย์เก้าห้า สองหกสี่หกสอง สองแปดครับขอบคุณข้อความมากครับไปดูกันครับ อ่าสวยครับมาสะดุดตาเลย ครับตอนนี้หลังจากตื่นนอนครับพักผ่อนไปเที่ยวทะเลมาครับเดี๋ยวไปกินอาหารแซ่บๆกันครับ ครับอ่าตำปูปลาร้า
มันน่ากินอยู่
อ่า
อย่าเพิ่งจับให้ผู้คนถ่ายก่อน
กะเพราหมูสับนะครับ สวยอันนี้ก็
กะเพราหมูสับ
มีไข่ดาวด้วยโอเคครับ มาแล้วครับสามรายการครับ เอาทะเลมาแล้วครับ
นี
อันนี้ผัด่ชาครับ กะเพราทะเลครับ ส้มตำ ครับตอนนี้ก็ เอ่อหลังจากเหนื่อยครับได้นำทะเลครับกำลังมาดูครับ อันนี้สั่งอะไรครับ
อ่าผัดเผ็ดเป็ดครับ
ผัดเผ็ดเป็ดโอ้โหของรายการที่ไทยของยากนี่ครับอันนี้ผัดชาครับผัดทะเลต้องกินแบบ แบบชาชามีพริกไทยอ่อนนะครับ อันนี้อยู่ที่ร้านสอ สออะไรนะ ลืมแล้ว ครับ มี ทะเลครับมีกุ้งอยู่หนึ่งสองสามตัวครับมีหมูด้วยครับเออมีปลาครับ ปลาทะเลครับ อาจจะเป็นปลา ปลาอะไรไม่ทราบก็ไม่ใช่ปลาวาฬเนาะ หายาก เออ พริกไทยอ่อนเหมือนแบบเหมือนผัดเผ็ดป่าเนาะ อืม อืม เผ็ดเลย
ครับผมเป็ดครับ
เผ็ดตับครับ อืมของแท้ครับ เดี๋ยวไปติดตามความอร่อยของที่นี่ครับผมครับ เป็นนะครับ
ไข่ดาวครับ
เป็นไข่ดาว เดี๋ยว อร่อยเลยครับ เดี๋ยวดีกว่า